สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีเด็ดบอลสเต็ป by มิสเตอร์ดึงสติเช่นเคย ทางเราได้คัดสรรกลั่นกรองข้อมูลหรือไต่ตองมาแล้วมาให้ได้รับชมรับฟังกัน ประจำวันพฤหัสที่ หก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้รายการที่ลงเตะและที่น่าสนใจก็จะมียูฟ่ายูโรปาลีกหกคู่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกหนึ่งคู่นะครับผมสำหรับที่คัดสรรและจัดมาให้ในวันนี้ อยากดูคู่ไหนสามารถกดรีได้เลยนะครับ นาทีหรือวินาทีมีบอกอยู่ใต้คลิปพี่เป็นกำลังใจให้ผม ผมก็เป็นกำลังใจให้พี่เหมือนเดิมครับคำพูดตอนวิเคราะห์บอลผมอาจจะห้วนๆไปหน่อย แต่ผมจริงใจเสมอ อย่างน้อยเราก็คอบอลคอเดียวกันครับ และแนวทางก็จะมีมาให้กัน เจ็ด คู่เน้นๆนะครับ ในส่วนของวันนี้ คู่แรกอักมาพบกับสเปอร์ คู่ที่สองสเตอัวบูคาเรสต์พบกับโอลิมปิกลียง คู่ที่สามเรอัลโซเซดัดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่ที่สี่เฟเนบาเช่พบกับเรนเจอร์ คู่ที่ห้าโรม่าพบกับแอตเลติกบิลเบา คู่ที่หกวิกตอเรียพินเซนพบกับลาซิโอ คู่ที่เจ็ด เอฟ ซีโคเปนเฮเกนพบกับเชลซี ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตทางทีมงานทีเด็ดบอลสเต็ปเนี่ยได้มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆเฉพาะสมาชิกใหม่เท่านั้น สามารถแอดบ้านเขียวใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่ หรือกดมาที่เพิ่มเพื่อนพิมพ์ แอท ที ซี หนึ่งหกแปด มานะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดบอลสเต็ปสำหรับลูกค้าท่านใดที่รับฝากแรกรับสิทธิ์ทันทีครับ มีของรางวัลมากมายเช่น เสื้อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไทยลีกเกรดพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้ใส่แล้วไม่คันแน่นอน เสื้อทีมโปรดที่คุณอยากได้เรามีให้ครับ ของจริงแจกจริงนะครับที่นี่กิจกรรมดีๆแบบนี้ทางเราก็มีแจกกันตลอดทุกเดือนเลย แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมพิเศษประจำวันกับการทายผลสกอร์บอลสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะสำหรับคืนนี้ก็จะเป็นคู่ของเรอัลโซเซดัดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครมั่นใจหรือพอตัวคิดว่าตัวเองแม่นหรือดวงดีเนี่ยสามารถเข้าไปทายกันได้เลย เรามาแลกเปลี่ยนความรู้หรือแท็กติกทีมฟุตบอลกันได้ในกลุ่มนะครับแอดมินน่ารักเซียนบอลแล้วก็เฮฮารับรองกลุ่มนี้แนวทางมีของดีๆเพียบ แถมทายถูกเนี่ยรับเครดิตฟรีทันที สองร้อย นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในเลกแรก อักมาจากเนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างสเปอร์จากอังกฤษในเวลา ศูนย์ศูนย์จุดสี่ห้า นาฬิกา ห้า เกมทุกรายการของเจ้าบ้านอักมาชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครับ เกมนัดล่าสุดบุกไปแพ้ฮีเลนวีน สามประตูต่อหนึ่ง ในเกมลีก ส่วนของทีมเยือน ห้า เกมทุกรายการของสเปอร์ชนะ สอง แพ้ สาม เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในเกมลีกส่วน Head to Head ห้านัดหลังสุดของ สอง คู่นี้ที่เคยเจอกัน คู่นี้เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวครับ นัดล่าสุดที่เจอกันอักมาบุกไปแพ้สเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในรายการนี้รอบคัดเลือก เรามาดูความพร้อมของวันนี้ครับ เจ้าบ้านอักมาผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด สาม คน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูโอดูโล ส่วนกองหลังก็จะมีดาวิดมอนเลอร์วูฟแล้วก็เพเนต้าตามด้วยวูเตอร์โกสแล้วก็เชยะไมคูมาครับผมในส่วนของแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยพีคูปไมเนอร์แล้วก็ซานเจโรดาวตามด้วยจอร์ดี้คาซี่ครับผมในส่วนของแดนหน้าก็จะมีลาโดแล้วก็เออร์เนสโปกูตามด้วยทอยพาลอตครับผมที่จะร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้มาดูในส่วนของทีมเยือนสเปอร์ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมดหนึ่งคนส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูวิคาริโอกองหลังก็จะมีเดทีนี่อูโดจี้แล้วก็อาซี่เกตามด้วยเควินแดนโซแล้วก็เปโอปอโลครับผมในส่วนของแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยลูคัสเบิร์กวาวแล้วก็โรดิโกเบนตาคูตามด้วยเจมส์แมดดิสันครับผมในส่วนของแดนหน้าก็จะมีซอนฮึงมินแล้วก็คูลูซิฟกี้ตามด้วยแมตตี้เทลครับที่จะร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้แนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในเกมนี้เกมนี้เจ้าบ้านอักมาแน่นอนครับว่าพวกเขาต้องการที่จะล้างแค้นที่เคยบุกไปแพ้สเปอร์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในรอบลีกเฟสเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแน่นอนว่าแมตช์นี้กับเลกแรกในถิ่นของตัวเองพวกเขาใส่สุดอยู่แล้วครับเนื่องด้วยผลงานตลอดสี่เกมย่าสุดท้ายทุกรายการคว้าชัยชนะรวดและซัดไม่เลี้ยงร่วมสิบประตูตัดภาพกลับไปที่ทีมเยือนสเปอร์ที่ก่อนเกมอาจจะเห็นว่าตัวเจ็บน้อยแต่ก็มีหลายตัวครับที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือติดทีมมารวมไปถึงบางแข้งก็อาจจะฟิตไม่พอลงช่วยเพื่อนฉะนั้นการ rotation ของกุนซืออังเก้ปอตเตโคกูอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรครับแถมนี่จะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมคฤโหดที่ต้องเผชิญอีกด้วยเกมนี้ดูแล้วน่าจะโดนเล่นงานแน่ๆครับผมและน่าจะได้กลับไปวัดกันอีกทีในถิ่นลอนดอนของตัวเองครับอักมาพบกับสเปอร์คู่นี้เปิดมาที่สเปอร์ ศูนย์จุดสองห้า อักมาเล่นในบ้านจัดจ้านอยู่แล้วยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอชนะให้ด้วยมิสเตอร์ดึงสติขอ confirm กดลองที่อักมาได้เลยสำหรับคู่นี้มาต่อกันที่คู่ที่สองของค่ำคืนนี้ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายในเลกแรกสเตอัวบูคาเรสจากโรมาเนียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างโอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสในเวลา ศูนย์ศูนย์จุดสี่ห้า นาฬิกา ห้าเกมทุกรายการของบูคาเรสชนะไปสี่แพ้หนึ่งครับเกมนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับลาปิดบูคาเรสไปสามประตูต่อหนึ่งในเกมลีกส่วนโอลิมปิกลียงห้าเกมของลียงชนะไปสามแพ้สองเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะแบสสองประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับผมส่วน head to head เท่านั้นหลังสุดของสองคู่นี้นะครับสองคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนมาเจอกันครั้งแรกในรายการนี้ความพร้อมของวันนี้เจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมดหนึ่งคนส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูสเตฟานทาโนวานูกองหลังก็จะมีลิโตลาดูโนวิกแล้วก็โปเปสคูตามด้วยจอยสกิมดาว่าแล้วก็เอ็นเกซาน่าครับผมในส่วนของแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยเอเดียนซุดแล้วก็วาลแอสซิลิเชสตามด้วยธนาเซ่ครับผมในส่วนของแดนหน้าก็จะมีจูลี่ซิซอตติแล้วก็เดวิดมิคูเลสคูตามด้วยจีออกีต้าครับผมที่จะร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้มาดูในส่วนของโอลิมปิกลียงครับทีมเยือนผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมดหนึ่งคนส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูลูคัสเพอร์รี่กองหลังก็จะมีนิโคลัสทาเกียฟิโก้แล้วก็มุสซาเนคาเต้ตามด้วยคินตันมาต้าแล้วก็กุมบีดี้ครับผมในส่วนของแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยมาติกแล้วก็จอแดนเวเลสเอาแล้วก็โตลิโซครับในส่วนของแดนหน้าก็จะมีไลอันเชอร์กี้แล้วก็นัวมาตามด้วยลากาเซตครับผมที่ลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้แนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในเกมนี้เจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสชื่อชั้นเป็นรองแต่ฟอร์มที่ผ่านมาไม่ธรรมดาครับหลังจากที่เก็บชัยชนะถึงห้าจากหกนัดที่ผ่านมา และไม่แพ้ใคร เก้า เกมติดต่อกัน แถมชนะในบ้านต่อเนื่องมา สาม แมตช์ยิงได้ แปด เสียแค่ลูกเดียว อีกทั้งแพ้คาบ้านในศึกยูโรปาลีกเพียงแค่ สาม ครั้งตลอด สิบหก นัดล่าสุด ชนะไปถึง สิบ ดูจากภาพรวมๆจึงไม่เป็นรองลียงมากนัก แต่ในส่วนของลียงมีสถิตินอกบ้านที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ จาก หก นัดหลังในเกมเยือนชนะไปแค่ หนึ่ง ครับผม สเตอัวบูคาเรสต์พบกับลียง คู่นี้เปิดมาที่ลียง ศูนย์จุดห้า บูคาเรสต์เล่นในบ้านจัดจ้านอยู่แล้ว ยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วย มิสเตอร์ดึงสติขอคอนเฟิร์มกดลองที่สเตอัวบูคาเรสต์ได้เลยสำหรับคู่นี้ มาต่อกันที่คู่ที่ สาม ของค่ำคืนนี้ ยังอยู่กันที่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีก สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกเรอัลโซเซดัดจากสเปนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษเตะเวลา ศูนย์ศูนย์จุดสี่ห้า นาฬิกา ห้า เกมทุกรายการของโซเซดัดชนะไป สอง แพ้ไป สาม ครับ นัดล่าสุดบุกไปแพ้บาร์เซโลนา สี่ประตูต่อศูนย์ในเกมลีก ส่วนของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า เกมทุกรายการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับฟูลแลม หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับผม ส่วน Head to Head ห้านัดหลังสุดของ สอง คู่นี้ที่เคยเจอกันเรอัลโซเซดัดชนะไป หนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไป สอง เสมอกันไป สอง ครั้ง นัดล่าสุดที่เจอกันเรอัลโซเซดัดบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ในรายการนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนความพร้อมของวันนี้ครับเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด สาม คน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูอเล็กเลมิโลกองหลังก็จะมีจาบี้โลเปสแล้วก็นาเยฟเอเกิร์ตตามด้วยเอลิสอูตันโดแล้วก็อารัมบูลูครับผมในส่วนของแดนกลางก็จะมีเซทิโอโกเมสแล้วก็บาอิดเมนเดสตามด้วยอันเดอร์โอลาซากาติครับผมแล้วก็ทาเคฟุซะคุโบะในส่วนของแดนหน้าก็จะมีออสกาซันแล้วก็เชอรันโดเบเกอร์ครับผมที่ลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ มาดูในส่วนของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด ห้า คน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูโอนาน่ากองหลังก็จะมีเดอริกแล้วก็เฮลี่แม็กไกวตามด้วยเลนี่โยโรส่วนแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยแพทริกดอกูแล้วก็คาเซมิโร่ตามด้วยอูกาเต้แล้วก็มัสลาอุยครับผมในส่วนของแดนหน้าก็จะมีบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็กานาโชตามด้วยรัตมุดฮอยลุนครับผมที่จะลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ แนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในเกมนี้ ต้องบอกว่าการเจอกันของคู่นี้เปรียบเสมือนไม้เบื่อไม้เมากันพอสมควร เพราะเจอกันทีไรจบไม่สวยและสร้างความเจ็บใจให้กับฝั่งตรงข้ามได้ตลอด เรียกได้ว่าแลกกันคนละหมัดสองหมัดครับ อย่างไรก็ดีนัดนี้กับสถานการณ์ของทีมที่ดูเหมือนเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดจะทรงดีกว่า โดยเฉพาะในรายการนี้ที่คว้าชัยชนะตลอด สี่ เกมเหย้าสุดท้ายและซัดรวมกันทั้งสิ้นกว่า สิบสอง ประตูเลยทีเดียว เรียกว่าถ้าลงเตะในรังเหย้าก็พร้อมหวดไม่สนลูกใครเหมือนกันครับ แต่ถ้าดูจากทีมเยือนแมนยูตรงๆก็ฟอร์มแรงไม่ธรรมดาบนเวทีนี้ทว่าโปรแกรมล่าสุดที่เปิดรังแพ้ฟูลแลมในบอลถ้วย เอฟ เอ ครับน่าจะทำลายความมั่นใจและความสมบูรณ์ของทีมไปพอสมควรครับสำหรับแมนยูแถมผลงานช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ค่อยดี ชนิดหวังพึ่งพายาก ถ้าจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยหรือลุ้นแบ่งแต้มกลับออกไปดูแล้วน่าจะยากครับเรอัลโซเซดัดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เปิดมาที่เรอัลโซเซดัด ศูนย์จุดสองห้า โซเซดัดเล่นในบ้านจัดจ้านอยู่แล้ว แล้วจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ ศูนย์จุดสองห้า ได้ครับมิสเตอร์ดึงสติขอคอนเฟิร์มกดต่อที่เรอัลโซเซดัดได้เลยสำหรับคู่นี้ มาต่อกันที่คู่ที่ สี่ ของค่ำคืนนี้ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรก เฟเนบาเช่จากตุรกีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเรนเจอร์จากสกอตแลนด์แต่เวลา ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ห้า นาฬิกา ห้า เกมทุกรายการของเฟเนบาเช่ชนะไป สาม เสมอ สอง เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะอันตายาสปอร์ไปได้สามประตูต่อศูนย์ในเกมลีกครับผมส่วนของเรนเจอร์ห้าเกมทุกรายการของเขาชนะไป สอง แพ้ไป สาม เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้มาเธอร์วิลสองประตูต่อหนึ่งในเกมลีก Head to Head ถ้านัดหลังสุดของสองคู่นี้สองคู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับมาเจอกันรายการนี้ครั้งแรกความพร้อมของวันนี้เจ้าบ้านเฟเนบาเช่ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมดหกคนส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูอีฟานเอกิบายัตส่วนกองหลังก็จะมีอเล็กซานเดอร์ดีจิกูแล้วก็มีลันสกินเนียตามด้วยยูซุฟอักซิเชคครับผมในส่วนของแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยคอสติกแล้วก็เซบาสเตียนซีมันสกี้แล้วก็ฮาคานยันดาตามด้วยอีฟานคาเวชีครับผมในส่วนของแดนหน้าก็จะประกอบไปด้วยดูซานทาดิกแล้วก็เอดินเซโกที่จะลงร่วมล่าข่ายกันในค่ำคืนนี้มาในส่วนของทีมเยือนเรนเจอร์ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมดสองคนส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูแจ็คบัตแลนด์ส่วนกองหลังก็จะมีเจฟเต้แล้วก็คิตตันเอนเซียล่าตามด้วยโรบินพอปเปอร์ครับผมแล้วก็เจมส์ทาเวอร์เนียในส่วนของแดนกลางก็จะมีนิโคลัสลัตกินแล้วก็มูฮัมเหม็ดดีโอเมนดี้ครับผมตามด้วยเนดิมบาสลามี่ครับในส่วนของแดนหน้าก็จะประกอบไปด้วยลานิสฮากี้แล้วก็วาคาบเชอร์นี่ตามด้วยฮามซาอิกมาเน่ครับผมที่จะลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้แนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในเกมนี้เจ้าบ้านเฟเนบาเช่ต้องบอกว่าฟอร์มดีต่อเนื่องหลังจากเก็บชัยชนะสองนัดติดยิงไปเจ็ดลูกเสียแค่เม็ดเดียวและไม่แพ้ใครติดต่อกันมาสิบแปดเกมแถมกดชนะในบ้านตัวเองไปหกแมตช์รวดและพลาดท่าคารังในรายการนี้เพียงแค่หนเดียวตลอดสิบสามนัดล่าสุดให้กับบิลเบาแบบเฉือนๆเท่านั้นเฟเนบาเช่เองจึงลงเล่นในถิ่นต่อเนื่องด้วยความมั่นใจขณะที่เรนเจอร์เข้าวินนอกรังได้สามนัดรวดแต่ก็วัดอะไรไม่ได้ครับเพราะเจอคู่แข่งร่วมลีกด้วยกันหากมองจากสถิตินอกบ้านในรายการนี้ปรากฏว่าชนะได้เพียงแค่สามครั้งครับตลอดสิบสองนัดที่ผ่านมาและแพ้ไปถึงหกครับส่วนตัวผมมองว่ากึ่นของโคเซ่มูรินโญ่มีอยู่แล้วแหละครับและพร้อมที่จะกุมความได้เปรียบไว้ในบ้านตัวเองก่อนในเลกแรกเฟเนบาเช่พบกับเรนเจอร์คู่นี้เปิดมาที่เฟเนบาเช่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เฟเนบาเช่เล่นในบ้านจัดจ้านอยู่แล้วและจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครับมิสเตอร์ดึงสติขอ confirm กดต่อที่เฟเนบาเช่ได้เลยสำหรับคู่นี้มาต่อกันที่คู่ที่ห้าของค่ำคืนนี้เราจะไปกันที่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายเลกแรกโรม่าจากอิตาลีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบาจากสเปนในเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ห้าเกมทุกรายการของโรม่าชนะสี่เสมอไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะโคโมไปสองประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับผมส่วนของทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาห้าเกมทุกรายการของบิลเบาชนะไปสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งครั้งเกมนัดล่าสุดบุกไปแพ้แอตมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกส่วน Head to Head ห้านัดหลังสุดของสองคู่นี้ที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันแค่สองครั้งครับเสมอกันไปทั้งสองครั้งมาดูในส่วนความพร้อมของวันนี้ครับเจ้าบ้านโรม่า ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับนะครับก็จะมีทั้งหมดหนึ่งคน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูซาวิล่ากองหลังก็จะมีอีวานเอนดิก้าแล้วก็มันชินี่ตามด้วยมัตฮุมเมนครับผม ในส่วนของแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยแอนเจลิโนแล้วก็นิโคโลอินซิลลี่ตามด้วยบาลดานซี่แล้วก็โลเรนโซเปเลกินี่ตามด้วยอเล็กซิสซาเลเมเกอร์ครับผม ในส่วนของแดนหน้าก็จะมีโซมูโรดอฟแล้วก็มาติแอสซูเล่ครับผมที่จะลงร่วมล่าตาข่ายกันในค่ำคืนนี้ มาดูในส่วนของแอตเลติกบิลเบาผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมดหนึ่งคน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูอูไนซีมอน กองหลังก็จะมีอาดามาบอยโลแล้วก็ปาเลเดสตามด้วยดาเนียลวิเวียนแล้วก็อินิโกเลกูเอครับผม ส่วนตัวคุมแดนกลางก็จะมีเวสกาแล้วก็เจาเลกิซ่าตามด้วยอูไนโกเมสครับส่วนแดนหน้าก็จะประกอบไปด้วยอเล็กเบเลงเกอร์ตามด้วยอีนากี้วิลเลียมแล้วก็ซานาดี้ครับผมที่ลงร่วมล่าตาข่ายกันในค่ำคืนนี้ แนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในเกมนี้ เจ้าถิ่นโรม่าตอนนี้เป็นทีมที่ทำผลงานในบ้านได้อย่างแข็งแกร่ง เกมรุกก็อันตรายครับและเฉียบคมมากๆ บ่งบอกชัดเจนว่าเกมในบ้านของเขาโหดสุดๆในช่วงนี้ ขณะที่ทีมเยือนบิลเบาผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะไม่ชนะมาสามนัดติดต่อกัน เรามองว่าโรม่าได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับและผลงานในบ้านของพวกเขาก็ทำได้ดีด้วย เกมรุกก็เฉียบคมจัดอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจ เกมวันนี้ผมมองว่าโรม่าจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับผม โรม่าพบกับแอตเลติกบิลเบาคู่นี้เปิดมาที่โรม่า ศูนย์จุดสองห้า โรม่าเล่นในบ้านจัดจ้านอยู่แล้ว และจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ ศูนย์จุดสองห้า ได้ครับ มิสเตอร์ดึงสติขอ confirm กดต่อที่โรม่าได้เลยสำหรับคู่นี้ มาต่อกันที่คู่ที่ หก ของค่ำคืนนี้ อยู่กันที่ยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในเลกแรก วิกตอเรียพินเซนจากสาธารณรัฐเช็กจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างลาซิโอจากอิตาลีในเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ห้า เกมทุกรายการของวิกตอเรียพินเซนชนะไป สี่ แพ้ไป หนึ่ง ครั้ง เกมนัดล่าสุดบุกไปชนะมาลาดาโบเลสลาฟสองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกครับผม ส่วนของทีมเยือน ห้า เกมทุกรายการของลาซิโอชนะไป สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง ครั้ง เกมนัดล่าสุดบุกไปชนะ เอซีมิลานสองประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับผม ส่วน Head to Head ห้านัดหลังสุดของ สอง คู่นี้ สอง คู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันนะครับ เกมนี้มาเจอกันครั้งแรกในรายการนี้ ส่วนความพร้อมของวันนี้เจ้าบ้านวิกตอเรียพินเซนผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด สอง คน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูมาตินเจลิก้า ส่วนกองหลังก็จะมีคาดูแล้วก็เจเมลกาตามด้วยสเวโตซามาโควิก แล้วก็เซนซัมดีเวแล้วก็เอมาเมมิกครับผม ในส่วนของแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยพาเวลซูแล้วก็ลูคัสคัตวาตตามด้วยลูคัสเซิร์ฟแล้วก็แมทเทลวีด้าครับผม ในส่วนของแดนหน้าก็จะมีดูโลซิมมี่ที่ลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ มาดูในส่วนของทีมเยือนลาซิโอผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด สอง คน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูอีวานโพเวเดล กองหลังก็จะมีนูโน่ตาวาเลสตามด้วยแพทริกแล้วก็มาริโอกีล่าแล้วก็ตามด้วยอดัมมาลูชิกครับผม ในส่วนของแดนกลางก็จะมีเกนดูซี่แล้วก็โลเวลล่าตามด้วยบูลาเยเดีย ส่วนแดนหน้าก็จะประกอบไปด้วยแมทเทียแซคคานี่ตามด้วยกูสตาฟอีซักเซนแล้วก็น็อตลินครับผมที่ลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ แนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในเกมนี้ เจ้าถิ่นวิกตอเรียพินเซน ตัวแทนจากเช็กเกมวันนี้ต้องเจอกับงานหนักเพราะว่าผู้มาเยือนคือลาซิโอทีมดังจากเซเรียอาอิตาลีที่ต้องบอกเลยว่าสู้กันสนุกอย่างแน่นอนส่วนตัวผมมองว่าลาซิโอทำผลงานได้ดีในรายการนี้มากๆครับแถมขุมกำลังก็ยังแข็งแกร่งเหนือกว่าเจ้าบ้านด้วยในตอนนี้เกมวันนี้มั่นใจว่าลาซิโอจะบุกมาเชือดเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับวิกตอเรียพินเซนพบกับลาซิโอคู่นี้เปิดมาที่ลาซิโอ ศูนย์จุดห้า ลาซิโอเล่นนอกบ้านก็ซ่าได้แล้วจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ ศูนย์จุดห้า ได้ครับมิสเตอร์ดึงสติขอคอนเฟิร์มกดต่อที่ลาซิโอได้เลยสำหรับคู่นี้มาต่อกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้คู่ที่เจ็ดเราจะไปกันที่ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกสิบหก ทีมสุดท้ายในเลกแรก เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเชลซีจากอังกฤษในเวลา ศูนย์ศูนย์จุดสี่ห้า นาฬิกาเจ้าบ้าน เอฟ ซี โคเปนเฮเกน ห้า เกมทุกรายการของเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เกมนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเอาบอกศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกครับผมส่วน ห้า เกมทุกรายการของทีมเยือนเชลซีชนะ สอง แพ้ไป สาม ครั้งเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ สี่ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกส่วน Head to Head ห้านัดหลังสุดของ สอง คู่นี้ที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกัน สอง ครั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเอ็ด เอฟ ซี โคเปนเฮเกนแพ้ หนึ่ง เชลซีชนะไป หนึ่ง เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันโคเปนเฮเกนบุกไปเสมอกับเชลซีศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมาดูความพร้อมของวันนี้ครับเจ้าบ้าน เอฟ ซี โคเปนเฮเกนผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด สาม คนส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูเดียนลามาร์สส่วนกองหลังก็จะมีมาคอสโลเปสแล้วก็ฮาร์ดซีเดียกอสตามด้วยกาเบรียลเปเรล่าแล้วก็โรดิโกฮูดคาร์ครับผมในส่วนของแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยโรเบิร์ตแล้วก็วิกเตอร์ฟอลโฮสตามด้วยดีลาเน่แล้วก็มูฮัมเหม็ดเอลยูนุซี่ครับผมส่วนแดนหน้าก็จะมีแม็กนัทแม็กซันแล้วก็วิกเตอร์เคสซันครับผมที่ลงร่วมล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้มาดูในส่วนของทีมเยือนเชลซีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด แปด คนส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูจอร์เกนเซ่นกองหลังก็จะมีมาร์คคูคูเรย่าแล้วก็เลวี่โควิลตามด้วยอดาราบิโอโยแล้วก็มาโลกัตโตส่วนแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็ไคเซโดตามด้วยโคพาเมอร์ครับผมส่วนแดนหน้าก็จะประกอบไปด้วยเอ็นคุงคูแล้วก็ซานโชตามด้วยเปโดเนโตครับที่จะลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้แนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในเกมนี้เกมนี้ทีมเยือนเชลซีแม้ผลงานช่วงหลังจะออกทะเลไปบ้างแต่ล่าสุดก็เปิดบ้านไล่กดเซาท์แฮมป์ตันไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ถือว่าเรียกคืนความมั่นใจกลับมาครับผมขวัญกำลังใจกลับมาสู่ทีมได้พอสมควรแถมคู่แข่งเป็นเพียงโคเปนเฮเกนซึ่งเอาตรงมาตรฐานยังห่างกันและชื่อชั้นก็ยังตามหลังอยู่เยอะครับซึ่งรอบล่าสุดโคเปนเฮเกนเองกว่าจะผ่านไฮเฟนไฮม์มาได้ก็ลากเลือดอยู่พอสมควรเชื่อว่าเจ้าบ้านน่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของเชลซีน่าลำบากครับดูทรงแล้วไม่แคล้วเสร็จผู้มาเยือนบุกสะเทือนถึงแดนโคนมเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆเชลซีน่าจะปิดจ็อบและตุนสกอร์ได้ครับและเก็บความได้เปรียบจากเลกแรกไปก่อนในเกมนี้ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนพบกับเชลซีคู่นี้เปิดมาที่เชลซี ศูนย์จุดเจ็ดห้า เชลซีเล่นนอกบ้านก็ซ่าได้แล้วจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครับมิสเตอร์ดึงสติขอคอนเฟิร์มกดต่อที่เชลซีได้เลยสำหรับคู่นี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลคืนวันพฤหัสที่ หก เดือนมีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมด เจ็ด คู่สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะมาสรุปแนวทางให้ทุกท่านได้ตัดสินใจกันอีกที คู่แรกอักมาพบกับสเปอร์กดลองที่อักมา ศูนย์จุดสองห้า ครับ คู่ที่สองสเตอัวบูคาเรสต์พบกับโอลิมปิกลียงกดลองที่สเตอัวบูคาเรสต์ ศูนย์จุดห้า ครับ คู่ที่สามเรอัลโซเซดัดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกดต่อที่เรอัลโซเซดัด ศูนย์จุดสองห้า ครับ คู่ที่สี่เฟเนบาเช่พบกับเรนเจอร์กดต่อที่เฟเนบาเช่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่ห้าโรม่าพบกับแอตเลติกบิลเบากดต่อที่โรม่า ศูนย์จุดสองห้า ครับ คู่ที่หกวิกตอเรียพินเซนพบกับลาซิโอกดต่อที่ลาซิโอ ศูนย์จุดห้า ครับ คู่ที่เจ็ด เอฟ ซี โคเปนเฮเกนพบกับเชลซี กดต่อที่เชลซี ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ เล่นให้มีสติอย่างมีสไตล์ ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองเกินไปนะครับ ถ้าถูกใจหรือแอบได้ใจฝากพี่ๆแอดบ้านเขียว แอท ที ซี หนึ่งหกแปด ไว้ในดวงใจด้วยนะครับ เราคอยมาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้ในกลุ่ม ผมว่าพวกพี่ๆทุกท่านมีแนวทางการตัดสินใจของตัวเองกันไว้อยู่แล้ว ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ทีเด็ดบอลสเต็ป by มิสเตอร์ดึงสติกันด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ บทวิเคราะห์กับแนวทางเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นในการทำคลิป ชอบก็ใส่ไม่ใช่ก็สวน ผมเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่ที่ตัวอยู่แล้วจะกลัวอะไร ยังไงขอให้ผลในค่ำคืนนี้ และการตัดสินใจออกมาแบบ happy มีความสุขกันทุกท่านนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ